พามาชม สวนป่าหลังบ้านอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้นะคะ ดอกกระเจียวออกดอกแล้วจ้า นี่พี่น้องค่ะ มาชมความงามของดอกกระเจียวนะคะ กระเจียวป่านะคะ ช่อดอกของเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะสีชมพูอยู่ด้านบนด้านข้างก็จะเป็นดอกเล็กสีเหลืองๆพี่น้องค่ะ อันนี้คือความงดงามของป่าดอกกระเจียวของเรา ป่าดอกกระเจียวหลังบ้านพี่น้องค่ะ ป่าดอกกระเจียวหลังบ้านนี่นะคะ เริ่มออกดอกให้เห็นแล้วนะคะอ่ะเราก็สามารถมาชมความสวยงามของดอกกระเจียวธรรมชาตินะคะ ดอกกระเจียวในธรรมชาติ อันนี้สาวสกลก็มาปลูกต้นยางนาแซมนะคะ ปลูกยางนาแซมนี่พี่น้องค่ะมาชมดอกกระเจียวกันดีกว่าค่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็นความงดงามเนี่ยเหมือนสาวสกลเนาะก็เลยเก็บเอาความงดงามมาฝากพี่น้องนะคะ นี่นะคะ เริ่มออกดอกกันแล้วจ้า ออกดอกให้เห็น แต่ว่าดอกกระเจียวพี่น้องขาดอกกระเจียว อ่าที่เป็นดอกกระเจียวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยดอกมันจะอยู่ต่ำกว่าต้นพี่น้องค่ะ จะอยู่ต่ำกว่าใบนะคะ อ่ามันก็จะขึ้นอยู่ตรงกลางนะคะ ขึ้นอยู่ตรงกลางอ่า ต้นนะคะดอกกระเจียวก็จะออกกลางต้นแบบนี้พี่น้อง นี่นะคะออกออกมายนให้เราได้ยนความสวยงามใช่หมดเลยนะคะพี่น้องคะแต่เรามองไปแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นดอกมันอ่าออกมาโผล่เท่าไหร่จะเห็นเล็กๆน้อยๆนะคะพี่น้องเนื่องจากว่ามันเป็นดอกกระเจียวธรรมชาติพี่น้องคะ ดอกกระเจียวธรรมชาติเนี่ยดอกมันจะอยู่ต่ำแบบนี้แต่ว่ามีความงดงามสวยงามไม่แพ้ดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์ใหญ่ๆนั่นเลยนะคะพี่น้องนะคะมันอยู่ต่ำกว่าต้นฉะนั้นเวลาเรามองไปนะคะ เราก็เลยอาจจะมองเห็นแวบๆนะคะสำหรับสาวสกลนะคะเห็นต้นมันก็ชื่นใจพี่น้องค่ะ แม้แต่ต้นของมันก็มีความงดงาม พี่น้องดูดูนะคะอันนี้คือความงดงามของธรรมชาติเป็นความงดงามของดอกกระเจียวในป่าของเราเรียกได้ว่าเป็นดงดงกระเจียวพี่น้องค่ะ นี่นะคะ ออกดอกสวยงามใช่หมดเลยพี่น้องค่ะฟังเสียงนกเสียงกาด้วยนะคะ อ่าป่าธรรมชาติหลังบ้านอันนี้ก่อนไปทำงานเห็นดอกกระเจียวมันออกก็เลยมาเก็บความสวยงามฝากพี่น้องนะคะใช่หมดเลยนะคะนะนะคะเป็นดงดอกกระเจียวทั้งหมดนะคะพี่น้องนอกจากนั้นก็ยังมีดอกเอื้อง โน่นมองไปทางโน้นนะคะก็จะเห็นดอกกระเจียวสีชมพูชูช่อดอกขึ้นมาให้เห็นนะคะอันนี้คือดอกกระเจียวนะคะที่อยู่ในสวนหลังบ้านสวนไผ่บัวขาวของเราพี่น้องคะเป็นดอกกระเจียวในสวนไผ่บัวขาวนะคะ นู่นใช่หมดเลยนะคะพี่น้องค่ะพื้นที่นะคะพื้นที่ตรงนี้นะคะน่าจะประมาณสัก สิบกว่าไร่นะคะ น่าจะได้นะคะ ในในโซนที่เป็น เป็นดอกกระเจียวนะคะ พี่น้องค่ะ ในโซนที่เป็นอ่าดอกกระเจียว ที่มีต้นดอกกระเจียวธรรมชาติขึ้นไม่มีใครปลูกนะคะ อันนี้เป็นดอกกระเจียวธรรมชาติพี่น้องค่ะ เราแค่รักษาป่าไว้ดูค่ะ โซนนี้ก็ใช่หมดเลยพี่น้องค่ะนี่ นะคะ เป็นโซนของดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยนะคะ ขนาดแค่ต้นของมันก็ยังงามพี่น้องนะคะ นี่นะคะมองไปก็จะเห็นสีชมพูนะคะ ชูช่อขึ้นมานะคะ มองไกลๆก็จะเห็นนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ พี่น้อง อันนั้นคือดงดอกกระเจียวนะคะ ก็คืออ่าเป็นดอกกระเจียวธรรมชาติที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครได้ปลูกนะคะ เขาขึ้นมาเองเราก็แค่ทำหน้าที่รักษา นะคะ รักษาความสวยงามนี้เอาไว้พี่น้องค่ะ รักษาป่ารักษาความสวยงามนะคะ ดูค่ะ มีให้เห็นตลอดเลยนะคะ คือทั้งหมดเนี่ยทั้งโซนเนี่ยใช่เลยนะคะ พี่น้อง นะคะ ทั้งโซนเนี่ยใช่หมดเลยยาวไปนู่นนะคะ ไปจนถึงหลังบ้านโน่นนะคะ ไปจนถึงข้างบ้าน ใช่หมดเลยค่ะ ฝั่งโน้นก็ใช่ค่ะ พี่น้องค่ะ ฝั่งโน้นก็เป็นดอกกระเจียวเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ลงไปจนถึงทุ่งนาค่ะ นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนทุ่งดอกกระเจียวทั้งหมดเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นอดอกกระเจียวธรรมชาติเหมือนกันค่ะ พี่น้อง นู่นนะคะ ไปจนถึงติดบ้านเลยนะคะ อ่าเป็นดงดอกกระเจียวนะคะ ดงดอกกระเจียวทั้งนั้นนะคะ ดอกกระเจียวธรรมชาตินะคะอันนั้นก็คือบ้านของเรานะคะ สาวสกลก็เลย สามารถมาดูได้เช้าเย็นพี่น้องค่ะ อยู่กับธรรมชาติก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะ มีความสุขแบบธรรมชาติไม่มีพิษไม่มีภัยพี่น้องค่ะนะคะ ก็เลยได้ ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะพี่น้องนะคะ โชคดีเมืองไหนพี่น้องค่ะ ดอกงามงามนะคะ เป็นนะคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ถือเป็นความโชคดีนะคะ ที่มีผืนป่าให้ได้มาชมความสวยงาม ใช่หมดเลยนะคะ พี่น้องมองเห็นไกลๆโน่นนะคะ อันนั้นก็คือเป็นดงดอกกระเจียวทั้งหมดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ พอจะเป็นทุ่งดอกกระเจียวได้ไหม <laughs> พอจะเป็นแต่ว่าเป็นดอกกระเจียวธรรมชาติ พี่น้องผืนป่านี้นอกจากจะให้อาหารยังให้ความสวยงาม อันนี้ก็เป็นทุ่งดอกกระเจียวหมดเลยนะคะ อ่าเป็นดอกกระเจียวทั้งหมดพี่น้อง นะคะ อันนี้ก็คือผืนป่าของพ่อนะคะ ผืนป่ามรดกของพ่อนะคะ ที่เรารักษา นะคะ ที่เรารักษาเอาไว้พี่น้องค่ะ นะคะ รักษาป่ารักษาต้นไม้นะคะ เพื่อ ให้ได้เห็นความสวยงามของธรรมชาตินะคะวันนี้ก็เอามาฝากพี่น้องเนาะหลายคนอยู่ในกรุงเทพนะคะ อยู่ในที่เมืองใหญ่อาจจะไม่ได้เคยเห็นบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้คือไม่มีโอกาสได้มาสูดเอาอากาศบริสุทธิ์นะคะ แบบนี้ทุกวันนะคะ แต่ว่าสาวสกลเนี่ยถือว่าโชคดีพี่น้องคะ โชคดีมีบุญนะคะ ได้มา เห็นธรรมชาติทุกวันได้มาอยู่กับธรรมชาติพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนรักต้นไม้นะคะ อันนี้คือต้นไม้ในพื้นป่าของเรา ต้นไม้ใหญ่นะคะ พี่น้องค่ะ ต้นไม้ใหญ่ในผืนป่าของเรานะคะ อันนี้ก็คือธรรมชาติ แกะอะไรจ๊ะเธอ เธอหาอะไรเธอไปทำต้นกระเจียวฉันทำไมน่ะ นะคะไอ้ สุนัข สองตัวสมุนนะคะ สมุนพี่น้องค่ะ พาพี่น้องชมนะคะ ความงามพาชมสวนป่า พาชมความงดงามของผืนป่าพี่น้องค่ะ นะคะ ใช่หมดเลยจ้า นะคะ เราไม่ได้ดูแต่ดอกกระเจียวนะคะ มีดอกไม้อย่างอื่นขึ้นมาด้วยพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เก็บเอาบรรยากาศยามเช้าเช้าของผืนป่านะคะ มาฝากพี่น้องนำความสดชื่นของธรรมชาติ มาฝากพี่น้องให้ได้เหมาะเห็นด้วยกันเนาะนะคะ อยู่ที่ไหนก็ให้ได้เห็นธรรมชาติบ้านนาพี่น้องคะธรรมชาติบ้านนาผืนป่าบ้านนอกนะคะ นี่นะคะผืนป่าธรรมชาติสวยมากๆเลยจ้า